Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติม Ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ไอ ดี ทางบ้านนะครับผมก็เป็นคลิปทางบ้านลองของนะครับ EP ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับผมก็เป็นน้องจากทางบ้านทักมานะครับหลังจากที่ผมลง stream เรียบร้อยนะครับก็อยากให้ลุงยุทธสุ่มเกียร์จันทานะครับผมจนถึงกล่องเลือกเลยนะครับผมก็จะประมาณ หกพันแปดร้อย Ruby นะครับแล้วดู ไอ ดี น้องเขาดิโอ้โห ป้ายตื่นป้ายเหลืองอะไรนะป้ายเหลืองนะครับผมเลเวลแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ดูดิมีบอสมืดเว้ยคือผมดูทรงแล้ว น่าจะอยากได้มีดสุริยันจันทานะครับผม น่าจะอยากได้มีดจันทานะครับผมดูแล้วน่าจะใช่เลยครับมีดจันทาถ้าเกิดได้มาเนี่ย ไอ ดี นี้จะตึงแบบตึงสุดๆเลยนะครับผม ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับน้องคนนี้ตั้งชื่ออะไรวะตั้งชื่อว่า สามศูนย์เจ็ดสอง เอฟ สี่ห้าหนึ่ง ทุยไม่ใช่แล้วครับก็น่าจะยังไม่ตั้งชื่อนะครับผมป้ายเหลืองนะครับมา เดี๋ยวไปดู กาชานะครับผมก็คงจะเป็น มีดจันทานั่นแหละที่น้องเขาอยากได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าป้ายเหลือง ไอ ดี นี้จะได้เกิดหรือเปล่าผมคิดว่า ไอ ดี นี้นะครับยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าไปสุดซอยนะครับมีตั๋วอยู่หกสิบสามนะ ไอ ดี อย่างตึงเลยนะครับผมมา จัดไปที่ศูนย์นะครับศูนย์ทับเก้าสิบนะครับคือเริ่มแรกเลยนะครับผมจัดไปครับยกเลิกสามครั้งให้น้องชายคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอให้น้องเกิดนะครับผมในคลิปนี้นะคนจะได้มาให้ลุงยุทธสุ่มให้เยอะๆนะครับผมจะได้มีคลิปลงให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเปิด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 โอ้โห ตายแล้ว ไม่มาครับผมยกเลิกสามครั้งไป let's go man นะฮะกดข้ามไปเลยไหมอืม กดข้ามจนถึงกล่องสุดท้ายนะครับแล้วน้องเขาก็บอกว่าให้ลุงยุทธเนี่ยสุ่มกล่องได้เลยนะสองกลุ่มแต่กล่องสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะไปเลือกเองนะครับโอ้โหเข็มขัดเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศโอ้โห คาถามนต์ดำเข็มกัดของราชินีแส้สายฟ้าหน้ากากหุ่นยนต์ โอ้โหดูตู้นี้ดิเพื่อนโอ้เพื่อนโอ้โห จะรั่วแบบนี้เยอะเยอะเกินเกียร์กากเกินนะครับผมมาลุยกันต่อเลยครับผม มาโอ้โหหมุนแล้วฮะ โอ้โหเกมยังหมุนอยู่นะครับผมท่านผู้ชม ไปกดข้ามเลยครับบริฟ ไม่มาครับผมท่านผู้ชมไปยกเลิกหนึ่งครั้งครับผมอ่ารอเกมมันหมุนนะครับตอนนี้ตุ๊ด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 หมุนอยู่ได้ครับผมหมุนอยู่ได้เปิดโอ้โอ้ย โอ้ my god ถุงมือสุริยันจันทราโอ้โหไอดีผมไม่ได้แบบนี้วะเพื่อนโอ้โห ยากจัดนะยกเลิกสามครั้งครับมาแล้วครับแปดดาวหนึ่งชิ้นเอาเรื่องว่ะทางบ้านลองของ EP สิบเจ็ด ของผมเนี่ย อืมหนึ่งอันแต่แต่ที่แน่ๆเนี่ย คุ้มแล้วเพราะว่าได้หนึ่งชิ้นแล้วเพราะว่า rate ของเกียร์รอบอ่าจันทาเนี่ยออกยากมากนะท่านผู้ชมก็คือใครที่มี Ruby น้อยๆเนี่ยพันสองพันสามพันเนี่ยคือต้องเสี่ยงแบบเสี่ยงมากๆอ่ะ เปิด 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 เปิดโอ้โหเรียบร้อยครับไม่ออกครับท่านผู้ชมมาไปกันต่อเลยจังหวะนี้มาลุยกันเลยลุยกันเลยกดข้ามไปเลยครับบรึบไม่ออกฮะโอ้โห มาไปกันต่อครับจังหวะนี้มา สาธุเก้าเก้าเลยครับจังหวะนี้มาลุย let's go ไปมาเฮ้ย ข้าม สูตรข้ามเริ่มไม่ได้ผลแล้วครับผมมา ไปลุยไปกันต่อเลยครับผมอีกสองร้อย Ruby ครับตอนนี้เหลือ ห้าพันแปดร้อย ครับผมมาหมุนนานอย่าหมุนนานเกินไปมันไม่ดีนะครับผมครับมากดข้ามเลยหมุนนานแบบโอ้โหไม่ออกครับหมุนนานแล้วแถมยังไม่ออกอีกนะครับเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับผมไปลุยครับผม ยกเลิกนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็กดข้าม ไม่โอ้ได้ล่มได้ล่มโอเคโอเคเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ล่มก็ดีนะผมบอกเลยว่าล่มล่มก็ดีนะทุกคนนะใครได้ล่มก็ถือว่าโอเคนะ ไอ ดี ระดับเติมเริ่มต้นนะ ไอ ดี ระดับเติมอะไร ไอ ดี ระดับเริ่มต้นนะครับ มา เปิด เปิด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 โอ้โห ไม่มาครับผม ได้ล่มมาหนึ่งได้ถุงมือมาหนึ่งครับตอนนี้งานนี้ผมบอกเลยว่าตึงเอาเรื่องเลยนะครับผมลุย let's go มาดิ ข้ามไป มายังอีกยาวไกลครับหนทางยังอีกยาวไกลครับผมไปลุยครับผมเกมมันจะหมุนหมุนนิดนึงนะครับผมแต่ก็ถือว่ายังอีกยาวไกลมากๆนะฮะโอเค มา ฮึบ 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 ฮึบโอ้ยตายแล้วโอ้โหรั่วเลยครับผมจังหวะนี้ยกเลิกอีกครับมาลุยครับผมกดข้ามไปเลยดีกว่าจะได้แบบ รวดเร็วโอ้โหไปไม่ยกเลิกนะครับผมมาลุย ข้ามไปเลยนะหีบหนึ่งมาแล้วโอเค ลุยครับนี่ก็หีบหนึ่งมาแล้วต่อไปก็เดี๋ยวหีบสองก็มาครับผม <laughs> มาเพราะว่าเราเนี่ยจะได้สุ่มทั้งหมดเลยนะครับรวม หกพันแปดร้อย Ruby โอเคไม่ออกครับยกเลิกสามครั้งอะมาไปครับต้องใช้สูตรหน่อยแล้ววะทุกคนข้าม โอ้โหได้เสื้อลีโอนาร์ดนะครับขออนุญาตนะตั้งตัวเดียว ผมว่ามันมีผลว่ะสำหรับการที่เราเนี่ยจะตั้งตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมผมไปตั้งตัวเดียวมาแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวพีโก้สามดาวนะครับผมถ้าเกิดมันออกดีนะก็ทำตามผมได้นะพีโก้สามดาวจะเป็นตัวนำโชคของ อี พี นี้หรือเปล่านะครับผมเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับผม อี พี ที่สิบเจ็ดมาครับผมมีดจันทานะเออเดี๋ยวเราแบบ สลับตู้หน่อยก็ได้ไหมเออมีดจันทาถ้าเกิดมีดจันทามาเนี่ยผมจะสลับตู้นะครับผมเพราะว่าเปิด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  ไม่ต้องเปิดแบบนี้ก็ได้มั้งมาข้ามล้วนๆเลยไป ยังไงเกียร์เซตนี้นะครับมีดจันทาก็สำคัญที่สุดนะครับผม เออมีดจันทาสำคัญที่สุดนะครับผมเพราะว่ามีโจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ skill พัดเนี่ยดีมากๆแล้วแถมใส่สายไหวพริบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว damage ส่วนมากเนี่ยจะเป็นสายไหวพริบนะครับโอ้โหไม่ออกว่ะเพื่อนไปเพื่อน เพื่อนไม่ออกกับเพื่อนไปลุยครับไปกันต่อเลยฮะจังหวะนี้ลุย let's go เปิด เกมมันหมุนแต่แทนที่จะหมุนให้เราได้ใช่ไหมเออมาไปกันต่อเลยฮะจังหวะนี้ let's go แม่โอ้โหรั่ว รั่วจริงเฮ้ยออกแปดดาวชิ้นเดียวอ่ะเพื่อนโอ้โหแปดดาวชิ้นเดียวอ่ะเพื่อนเหมือนไอดีลองผมเลยนะ ออกแปดดาวชิ้นเดียวว่ะเออมาลุยกันต่อครับแต่เป็นเกียร์ใหม่นะเกียร์ถุงมือครับผมมาลุย ข้าม ตึงจัดตึงจัดทุกคนมาลุยกันต่อครับผมมา ยกเลิกกันไปเรื่อยๆเลยกดข้ามเออโอ้โห โอเคถือว่าพอได้อยู่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเกียร์ชิ้นนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ถ้าเกิดเป็นแบบ ไอ ดี ดอง ไอ ดี แบบเนี้ยนะผมว่าก็ดีอยู่นะครับเพราะว่ามันจะอยู่แรงที่ประมาณไม่สูงมากนะครับผมก็เกียร์ก็สามารถใช้ได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ออกครับผมโอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยเพื่อน เออมามีดจันทาไม่มาสักทีว่ะสงสัยต้องเอามีดอิโต้ไปแทนละ อ่าหีบอุปกรณ์ชั้นหีบอุปกรณ์ชั้นสองมาแล้วครับใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ที่จะเป็นความจริงแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะฮะใกล้ที่จะตันใกล้ที่จะสุดแล้วนะครับผมสุดตู้สุดซอยนะครับผมสุดซอยที่หนึ่งนะครับสุดซอยที่สองสุดซอยที่สามสุดซอยที่สี่ก็ว่ากันไปเอ๊บโอ้โห อ่าได้ชิ้นเดียวอ่ะโอ้โหโคตรเกลือนะตอนแรกเหมือนจะดีว่ะ ไป let's go let's go มันมีเกียร์กบออกมาไม่ใช้ไม่ได้นะสักอันเลยนะโอ้โหโคตรเกลือจริง มาลุยกันต่อครับเลดจันทาเนี่ยถ้าเกิดบี้ไม่เยอะอย่าหาสุ่มนะอย่างที่ผมเคยบอกไว้อ่ะโอเคได้สร้อยโอบมาหนึ่งชิ้นนี้ก็พอได้นะพอถูถ่ายไปได้นะเพราะว่ามีหลบ skill มีลดแร่นะครับใสๆไหวพริบนะไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้แย่นะครับผม <laughs> โอเคล่มอีกแล้วครับโอ้โหตู้ล่มสินะ ตู้ล่มสินะบี้จันทาอยู่ไหนมันจะออกช่วงท้ายๆนะทุกคนผมแนะนำให้คือเก็บ เจ็ดพัน แล้วมาสุ่มทีเดียวนะเออคือเกลือก็เกลือทีเดียวเลยคือเกิดก็เกิดทีเดียวเลยนะครับยกเลิกสามครั้งนะครับไปกันต่อเลยครับทุกคนบอกได้เลยว่ากดไลค์กด subscribe ให้ลุงยุทธด้วยเปิดอือหือ ใกล้นะครับใกล้ที่จะจบความหวังอันพังทลายของเราไปแล้วนะครับเบิร์ด เอ้ย โอ้โห ไปลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อครับมาจังหวะนี้เบิร์ดอ้าโอ้ my god รั่วเกินเนี่ยมาไปกันต่อเลยครับมา ลุย จัดไปดีจัดไปดีหมุนจัดเลยฮะท่านผู้ชมปึ๊ด เออเรียบร้อยครับผมเหลือหกร้อยหกสิบสี่ Ruby ครับผมเออมาเดี๋ยวเราไป เปิดกล่องกันเว้ยทุกคนไปเปิดกล่องนะเออเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันนะ มาดิครบแล้วครับหีบสีเขียวสองกล่องนี้ต้องเป็นแปดดาวเท่านั้นกระเด้งเก้าครั้งเว้ยสูตรบิ๊กกุ๊กกุ๊กครับหนึ่ง สองครับผมสองแล้วนะสองแล้วนะ สาม สี่ ห้ามา แล้วก็หก แล้วก็ เจ็ดนะครับผม แล้วก็แปดนะครับผมมาแล้วก็เก้านะครับมาครั้งที่เก้าไป แปดเออสวยจัดว่ะน้องโอ้โหกระเด้งเก้าครั้งก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ในไลฟ์เนี่ยไม่ได้นะมา กระเด้งเก้าครั้งเหมือนเดิมนะครับผมแปดดาวเท่านั้นนะหนึ่งครั้งเออ สองครั้งครับผมมา สามครั้ง <laughs> สี่ครั้งมาดิ ห้าครั้ง หกครั้ง เจ็ดครั้ง เก้าครั้งนะทุกคนแปดครั้ง กระเด้งเก้าครั้งแล้วเปิดแปดดาวเพียงเออเฮ้ย สูตรนี้มันมาดีว่ะบิ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับผมสูตรบิ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ยแต่ผมเอามากุ๊กแล้วมันไม่ได้ว่ะทุกคนไปสรุปเลยละกันสำหรับเกียร์ของ ไอ ดี น้องป้ายเหลืองระดับมหากาฬมหาเทพนะครับผมได้ร่มมาสองนะครับโอ้โหโจมตีโดนแน่นอนมีหนึ่งชิ้นเดี๋ยว เออผมว่าน้องน่าจะเลือกอันนี้แหละมีดสุริยันจันทรานะครับผมเพราะว่าเกียร์โจมตีโดนแน่นอนน้อยนะครับไปใส่ให้บอสมืดได้นะครับ มาช่องนี้ได้มาอีกสามเดี๋ยวนะ เราได้เจ็ดดาวมาสอง เจ็ดดาวมาสาม เจ็ดดาวมาสามชิ้นนะครับผมเจ็ดดาวมาสามชิ้นสี่ชิ้นนะครับห้าชิ้นเจ็ดดาวห้าชิ้นครับที่เราได้ส่วนแปดดาวเราได้หนึ่ง สอง สามนะแปดดาวสามชิ้นเจ็ดดาวห้าชิ้นผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับผมโอ้โหทุกคนก็เอาเรื่องอยู่นะครับโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับคลิปนะครับผมทางบ้านลองของ EP สิบเจ็ด นะครับผมถ้าใครอยากจะลองของอ่ะมี Ruby เยอะๆก็ทักมาหาลุงได้นะโอเคครับยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ